ต้องพูดไหม เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาเก็บผักสลัดนะคะ ผักสลัดของเราโตได้ที่แล้วนะคะ ก็จะมีบางส่วนที่เล็กบ้างใหญ่บ้าง เราก็จะเลือกต้นที่โตนะคะ เอาไปก่อน พุ่มนี้กำลังสวยเลยใหญ่มาก อุ้ยอ่อนมาก กลัวนอนไหมมันมีนอนไหม นะก็ถ่ายรูปให้ด้วยดิ
โอ้สวย
สวยมากเจนแล้วอ่อนมาก ดูดิ น่ากินมากเลยอะ
ส่วนผักคะน้าในล้อยางกระถางนี้นะคะ อ้ำก็เก็บไปกินหลายรอบแล้วค่ะ และที่เพื่อนๆเห็นนี้ก็คือแขนงของเขาที่แตกออกมาใหม่ค่ะ เดี๋ยววันนี้ช่วงเย็นๆนะคะ อ้ำก็จะมาตัดคะน้าในแปลงนี้เอาไปทำกับข้าวค่ะ
และในส่วนของบริเวณที่ติดกันตรงนี้นะคะ อ้ำก็เอามะเขือเปราะนะคะ มาปลูก กับตะกร้านะคะ ซื้อตะกร้ามาใบละยี่สิบบาท แล้วก็ลงต้นมะเขือนะคะ ต้นแบบสวยมาก แล้วก็ด้านล่างนะคะ พื้นที่ว่างอ้ำก็ลงผักคอสนะคะ กรีนคอสลงแซม ลงไปนะคะ ต้นมะเขือแบบสมบูรณ์ แล้วก็โตเร็วมากๆนะคะ เริ่มติดดอกแล้วแหละ รู้สึกว่าต้นมะเขือที่ปลูกกับ กระถางนะคะ หรือว่าตะกร้าแบบนี้เนี่ย เขาจะต้นสมบูรณ์แข็งแรงมากกว่าที่เอาไปลงกับดินปลูกนะคะ ที่เราเอาไปขุดหลุมเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะโดนแดดเยอะเกินไปนะคะ อาจจะ ไม่โตต้นแคะแกรนนะคะ แบบนี้จะดีกว่า ตรงนี้ลงไปสี่ต้นด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีต้นเล็กๆต้นหนึ่งนะคะ เพิ่งลงไป ส่วนด้านข้างนั้นก็จะเป็นผักชี แล้วก็ สามแปลงต่อจากนี้นะคะ ก็จะเป็น ปลูกถั่วนะคะ ถั่วฝักยาว เอาไว้ทำเป็นผักสวนครัวนะคะ เอาไว้กิน กับน้ำพริก หรือว่าเอาไปผัดนะคะ ถั่วฝักยาวของเรา ด้านล่างอ้ำก็ลงกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ แซมลงไป ตอนนี้ต้นถั่วของเราเพิ่งจะเริ่มเลื้อยค้างนะคะ
และนี่ก็คือบรรยากาศเล็กๆ ความสุขเล็กๆในบ้านสวนที่เรานำมาฝากทุกคนกันค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ